สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับดิฉันนางสาวจิราพร ณ บางช้าง นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ ปัญหาที่พบกันมากในตอนนี้นะคะ ก็คือบุคลิกในการพูดที่ดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าบุคลิกภาพเป็นอย่างไร และบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ บุคลิกภาพนะคะที่เราควรปฏิบัติขณะพูดนะคะ เนื่องจากบุคลิกภาพมีส่วนสำคัญต่อภาพลักษณ์ เมื่อผู้พูดนะคะ ต้องปรากฏตัวต่อหน้าบุคคลอื่นนะคะ ควรระมัดระวังเรื่องกิริยามารยาท การแต่งกาย และการแสดงออกให้เหมาะสมกับกาลเทศะหรือสถานที่นั้นๆนั่นเองค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้พูดนะคะ ดูมีความน่าเชื่อถือ และน่าให้ความเคารพนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผู้ฟังนะคะยังรู้สึกดีไม่รู้สึกอึดอัดอีกด้วยค่ะ ดังที่นักพูดทั้งหลายนะคะ ได้กล่าวไว้นั่นก็คือ การฝึกพูดกับการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ นั่นเป็นสิ่งเดียวกันนั่นเองค่ะส่วนของคำว่าบุคลิกภาพนะคะ หมายถึงลักษณะหรือพฤติกรรมเฉพาะบุคคลนะคะ ซึ่งในแต่ละบุคคลนะคะ จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่เหมือนกัน สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 1. บุคลิกภาพภายนอกค่ะ และ 2. บุคลิกภาพภายในค่ะ บุคลิกภาพภายนอกนะคะ ได้แก่ลักษณะที่เป็นรูปธรรม เช่น ลักษณะท่าทาง ลักษณะรูปร่าง หรือว่าจะเป็นกิริยามารยาทต่างๆ ค่ะ ในส่วน 2 นะคะ นั่นก็คือ บุคลิกภาพภายในนะคะ จะเป็นเรื่องภายในจิตใจนะคะ หรือว่าจะเป็นลักษณะของนามธรรมนั่นเองค่ะ ไม่สามารถมองเห็นได้ เช่น สติปัญญา ทัศนคติ หรือว่าอารมณ์ไหวพริบต่างๆ ของแต่ละบุคคลนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ นั่นก็คือบุคลิกภาพภายในนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันหรือปรุงแต่งนะคะ ให้บุคคลแสดงพฤติกรรมออกมาให้เป็นบุคลิกภาพภายนอกนะคะ หรือพูดง่ายๆนั่นก็คือ จะมีบุคลิกภาพภายนอกเป็นอย่างไร นั่นขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพภายในนั่นเองค่ะ และบุคคลที่จะมีบุคลิกที่ดีนะคะ จะต้องประกอบไปด้วย บุคลิกภาพภายในและบุคลิกภาพภายนอกนะคะ หรือสรุปได้ว่าผู้ที่จะมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ จะต้องรู้จักสร้างบุคลิกภาพของตนเองนะคะ ให้เป็นเอกลักษณ์ เช่น รูปร่างหน้าตา การแต่งกาย หรือว่าจะเป็นสุขภาพที่ดีนะคะ เมื่อสุขภาพที่ดีแล้ว จิตใจเราก็จะรู้สึกดี ร่าเริง แจ่มใส เบิกบานอยู่เสมอ เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีในที่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพภายในนะคะ เพราะบุคลิกภาพภายในของเรานั้นขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจข้างในของเรานั่นเองค่ะ การสร้างบุคลิกภาพจะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. น้ำเสียง น้ำเสียงที่พูดออกไปนั้น สามารถสร้างความประทับใจ เร้าอารมณ์ผู้ฟังได้เป็นอย่างดี 2. การแต่งกาย ผู้พูดควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ตามสมัยนิยม ควรคำนึงถึงวัย รูปร่าง โอกาส และฐานะที่มาพูดในสถานการณ์นั้นๆ 3. อากัปกิริยาต่างๆ ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเสริมบุคลิกภาพ นับตั้งแต่การยืน การเดิน การเคลื่อนไหวขณะพูด การใช้สายตาที่แสดงถึงความรู้สึกออกมาทางสีหน้า ตลอดจนการใช้มือประกอบท่าทาง อากัปกิริยาต่างๆ นี้สามารถฝึกฝนได้เพื่อบุคลิกภาพที่ดี และสิ่งที่ได้พูดไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ เราสามารถมีบุคลิกภาพในการพูดที่ดีได้ บุคลิกภาพในการพูดที่ดีนะคะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ การมีบุคลิกภาพที่ดี การแต่งกายดี วางตัวดี ดูดี พูดจาดี อารมณ์ดี สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นประตูสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และใครที่สามารถมีบุคลิกภาพที่ดีได้นะคะ ไม่ได้ยากค่ะ เพียงแค่เราหมั่นฝึกฝนและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แค่นี้เราก็สามารถมีบุคลิกภาพในการพูดที่ดีได้ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ